สบายดีพี่น้องสุขุสุคน โอ้ยสบายดีก่อนแล
สวัสดีพี่น้องมาหาอาบน้ำกันเด้อกลัวหนูแล้วนะ
มื้อนี้ได้กินของแซ่บของหมักพี่น้องเอ้ยหนูเด้อจ้ะเด้อ หนูน้องเคยฝากมาให้ แต่ถ้าแขกพุ่นแหละขอบมุกขอบใจหลายๆอ้นน้อยเพิ่นเป็นคน สำแหละอิหยังให้เรียบร้อยแล้วก็สิมาปิ้งมาย่างกินให้น้ำใจโลด อยากอดีหนูนี่พี่น้องเอ้ยหากสิกินแปลกแน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้ะเด้อ อืมนะพี่น้องเป็นหนูอันนั้น หนูพุก น้องเคยว่าหนูพุกผักมาให้กะหอดไว้อยู่พี่น้อง สองตัวแต่ตัวนี้สิเอาไว้ออม สิปิ้งเอาตัวเดียวนี่ กินกับตำแตง เฮาก็ได้เตรียมมาย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สิย่างเรื่องๆแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักก็ขอโทษขออภัยนำจ้า
ที่แรกก็ว่าขี้ขี้ขี้เกียจ สบายดีพี่น้อง
<laughs> คือเป็นแป้นนะตัดผมออกมาเนี่ย โอ้ยแฟนหูแฟนตาเนี่ยพี่น้องเอ้ยกะน่าตัดผม ย่างนะเสื่องย่างไว้นะฮะ
พี่น้องจะเฉลยพี่น้องเอ้ย
จังหวะจักเฉลย
พี่น้องจะเฉลย
เพิ่นมีแนวอิหยังสักอย่างได้เพิ่นมาแต่ป่ามาเดี๋ยวนี้
ยังยังเงืองำอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะเฉลยพี่น้องเบิ่ง
อืม
ว่ามันคือหยังกันแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้ มีความลับความในอีกเจ้า
แต่แต่อ้นน่ะพูดแล้วเนาะ ให้พร้อมกัน
<laughs> ย่างหนูเฮาก็สุกเลยเด้อพี่น้อง สิไปอะนะ ตำหมักแตงเด้อพี่น้องอันนี้ปิ้งซี้น ให้เด็กน้อยกิน
สบายดีจ้าป้าลุงวัวสู้ๆทุกคนด้วยจ้า เมื่อนี้อีแม่สีมาเห็ดเมนู ตำหมักแตงบ่
จ้า
เมนูตำหมักแตงพี่น้อง กินกับปิ้งหนูแต่น้องลุงบ่อยากกินปิ้งหนู อืม
เป็นหยังลุงคือบ่กินปิ้งหนู
บ่มักหนู
ลุงบ่มักหนู แม่อ้นมักหนูอันนี้
เอา <laughs> แม่อ้นมักหนู
อืม
และน้องในท้องสิกินได้บ่
<laughs> กินได้ลูก
อืม น้องสิยอมกินบ่
<laughs> ยอมกิน <laughs> แม่กินน้องก็ต้องยอมกินแหละลูก
<laughs> ในกระเพาะน้องก็ยอมกิน
อืม แม่กินลงไปน้องก็ได้กินแล้วเลย
น้องก็ได้กินกระเพาะน้องก็ได้กิน
แม่นนะลูก
<laughs> วันนี้แม่ก็ก็สีมาบีบหมักนาวใส่เลยจ้าพี่น้อง
อืม
อืม ถึงว่าทางพี่น้องทั้งขามีหมักแตงตำหมักแตงฮะ ต่อไป สมัครเล่นบ่แม่โอ้ยโอ้ย
นั่นนะลูก
กล้อง
มักเลน
มักเล่น มีลูกใหญ่ยำ
มะเขือเอิกอันนี้
<laughs> มะเขือเอิกดิ
อืม มะเขือเอิกเขามักตำใส่กับหมักหุงเลยลูก
อันนี้ฮะ
อันนั้นมักเล่นใหญ่
อ่ามักเล่นใหญ่
อืม อันนี้มะเขือเอิก
มะเขือเอิก
แม่นแล้วมะเขือเอิก
อืม <laughs>
ใส่มักเล่น
ซอยมักเล่นใหญ่แล้ว โคตรใหญ่เลย <laughs> อีแม่ไปซื้อเอาบ่
แม่นแล้วลูกแม่ก็ไปซื้อเอาหั่นแหละ
นึกว่าเด็ดอะ <laughs> ต่อไปอีแม่เราก็สิเอาหมักแตงใส่เลยจ้าพี่น้อง
เออไม่ลืม <laughs>
อืม อีแม่ลืมหยัง
ปลาแดกลูก
อ๋อลืมใส่ปลาแดก
ต้องใส่ปลาแดกก่อนปลาแดกไหมพี่ลมพร
<laughs> อืมแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลานิดนึง
น้ำปลานิดนึง
แล้วก็หยวกซะก่อน
แล้วก็ยวกยวกยวกจังใส่หมักแตง
หั่นเลย
อีแม่ลืมเลย
ลืมแหละ
<laughs> นี่ตำตำตำให้มันเข้ากันแล้วก็จังใส่หมักแตงเด้อจ้าพี่น้อง
แม่นแล้วลูก
อุ้ย เมื่อกี้นี้เฮาคือว่าว่าเด้อจ้าพี่น้อง
ฮึสิจักน้ำเจ้า
<laughs>
ฮึ มันสิไปหูน้ำเจ้าบ่
เว้าผิด <laughs>
เบาแพนผากมาให้แม่กินหนูนะ
อ่าเบาแพน
แม่นแล้วลูก
กับสาวนุก
แม่นแล้ว
อีแม่เราก็ทำการใส่หมักแตง หลายเนาะใกล้สิเบิดแล้ว
แตงอ่อนตำทั้งเปลือกมันจึงแซ่บ
อ๋อ ตำทั้งเปลือก
หั่นแบบนี้
อืม เนี่ยขอกินหมักแตงน้ำหนึ่ง
เออเดี๋ยวแม่เอายำตัวนี้แม่จะเอาให้เจ้ากิน
โดย วันนี้แม่เราก็มาหยวกเลยเด้อจ้าพี่น้อง หยวกก็คือตำมาแหละ <laughs> คลุกให้เข้ากัน อืมคลุกคลุก
แม่สิกินกับปิ้งหนูแซ่บๆ
อืมคือกินกับปิ้งหนูแซ่บๆเนาะ
นี่ก็แล้วแหละจ้าตำถั่วแล้วก็ปิ้งหนูเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุคน มาเด้อจ้ากินปิ้งหนูกับตำแตงเด้อจ้า ผู้ใดมักเมนูนี้ก็มาเด้อ กินน้ำกัน มีปรุงจัดผู้เดียวเลย
สบายจ้าป่าลุง
น้องลุง
ฮะ
บายดีป่ะลุง
สบายดีแล้ว
กินข้าวพี่น้อง อืม ปิ้งหนูพี่น้องเอ้ย ของหมักของแซ่บ อืม จัดคนเดียวเลย คักขนาดพี่น้องเอ้ยจะกินสมใจ อืม วนข่อยอยู่แมงวัน หอมพี่น้องเอ้ย กินนุ่ม เหลืออีกตัวหนึ่งที่ไว้แกงสบาย กินข้าวเที่ยงพี่พี่น้อง ตอนเช้ามีใครเห็นคลิป พระเจ้าเปิดเพลง น้องลุงเอ้ย ลุง ลุงเอ้ย จะรีบรีบกลับไปงาน ของเล็กน้อยปิ้งซีนให้เขาพี่น้องเขาบอกกินหนู อืม คักขนาด สมใจเลยพี่น้องเลย โอ้ยจะหมักชัดป่าเลยพี่น้องเลย หมักกินชัดป่า เป็นงูกับหอกกระแตหมัก
อืม
ปิ้งชิ้นนะกินกับข้าวเด้อ
อืม แม่แต่เฮายังบ่อยาก
อืมบ่อยากก็ไว้หั่นแหละแม่ปิ้งสุกอ่ะ กินก็อยากก็กิน
นาฬิกานำ
อยากกินกระแลมพี่น้องเอ้ย
หาเจ้าอ้นก่อนเจ้าอ้นแล้วหากะอาบน้ำ
อืม หากอาบน้ำติ
อืม ขอดูเลย
อืม ช่องเจ้าจะบ่หาเฮ็ดคลิปบ่ลูก
หมอ
อือพี่น้องเอ้ย
ที่เฮ็ดคลิปหยังอ่ะ น้องลุงขอถามเอฟซีแหน่ที่ให้น้องลุงเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง
อืมอืม ลุงขอทำ เอฟ ซี นะ
อืม ให้น้องลุงเฮ็ดคลิปหยัง ให้เก็บขี้เหงื่อบ่หรือว่าไปปั่นรถถีบดิน หรือว่าเฮ็ดเวียกงานช่วยอีแม่หรือว่าล้างถ้วยช่วยน้องน้อยตอนมื้อแลง
เจ้าก็คิดเอาเลยลูกไงล่ะ ของแต่แม่คิดให้บอก
อืม
อืม
นั่นล้างถ้วยให้เอ้ยน้องน้อยตอนแลง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บลูกอ่ะ ของหมักเนี่ย
อืม อืมอืม
แม่หมักชัดปลาหมักมันหนูกระหอกกระแต
อืม
ปิ้งนกปิ้งหนูแซ่บ
แม่อีแม่ดึงลิ้นออกมาให้เฮาแหน่ได้บ่
อืม หึ
ลิ้นหนูหาเฮามันใจขนาด มันโคตรนุ่มเลย
น้ำคือบางท่าน
อือฮึอยากได้
ได้ลิ้นหนู
อือฮึ
อืม
อืม
นั่งลง <laughs> อยากกินลิ้นหนู
อืม
จากหวานได้ไดตัวหนูบอกกินกินลิ้นหนู
อือฮึ
มันกับมีขาทำเก่าแล้ว
มันก็ได้กินคือเก่าหั้นแหละ อืมมันกินได้วะ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยสะใจ
อืม ลิ้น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  ลิ้นลิ้น น่าหนูบอกกินมากินลิ้น
อืม
กระโตหนูบอกกิน มากินลิ้นหนู
ให้นางกินสมใจ
แม่ส่วนใหญ่แมวแมวมันสิมักกินหนู อันนี้คนกินหนู อืม
คลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้า บ๊ายบาย